เรื่อง เหตุแห่งวิมุตติห้าประการคือ หนึ่ง ได้ฟังธรรม และเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้น ตามที่พระศาสดา หรือเพื่อนสัพพรหมจารีได้แสดงไว้ สอง ได้แสดงธรรม เท่าที่ได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียนมา และเข้าใจอรรถเข้าใจธรรม ในธรรมที่ตนแสดง สาม ได้สาธยายธรรม เท่าที่ได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียนมา และเข้าใจอรรถเข้าใจธรรม ในธรรมที่ตนสาธยาย สี่ ได้ตรึกตรองใคร่ครวญธรรมเท่าที่ได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียนมาด้วยดี และเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้น ตามที่ตรึกตรองใคร่ครวญ ห้า ได้เล่าเรียนสมาธินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งมาด้วยดี ทำไว้ในใจด้วยดี ทรงไว้ด้วยดี แทงตลอดด้วยดีด้วยปัญญา และเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้น ตามสมาธิ นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งที่เล่าเรียนมา